สวดมนต์ไหว้พระกันจ้ะเตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระวันนี้จุดกรรมยานนึกอยากสวดมนต์ไหว้พระตอนนี้ว่างๆกรรมยานจุดกรรมยานถวายกลิ่นหอมกรรมยานตัวเลขนะนกินหอมมากเลยเป็นกรรมยาน ผลิธรรมชาตินะอันนี้หอมดีเป็นตัวเลข ดูว่าสภาพดูสิวันจะขาดหลุดแล้วนะเนี่ยอิมินาสกาเลนาพุทธังอภิปุชยามีอิมินาสกาเลนาธางมังอภิปุชยามีอิมินาสกาเลนาสังขังอภิปุชยามีอรหังสัมมาสัมพุทโธพระกวาพุทธังพระกวาตังอภิวาเทมี สวะฆาตุพระขวัตตาธโมธรรมังนัมมาซามิสุปฏิปันโนพระขวัตตุซาวกะสังโฆสังคังนัมามิวันทามิพุทธังสัพพะเมตุสังฆะธัมเมพันเตวันทามิสังคังสัพพะเมตุสังฆะธัมเมพันเตวันทามิสังคังสัพพะเมตุสังฆะธัมเมพันเตปานาติปาตาเวรมาเนสิกขาปะทังสมมาติยามิอติณทานาเวรมาเน ปัทธังสมาติยามิการเมสุมิชาจาราวีรมณีสิกขาปัทธังสมาติยามิมุสวาวาทาเีรมณีสิกขาปัทธังสมาติยามิสุราเมะยามาชาปมาสถานาเีรมณีสิกขาปัทธังสมาติยามิผลนะิตาวานาเมตัาสามิตาภระพันตาอาวิคิตากิตตาปาริตัง พานันทุสักเกียร์เมตาลูเปกิริสิกาลาตเตจันตาริเกวีมาเนติเประเทจักาเมตาลุวะนาคาหันิเกหาวัตุมาหิเขเตปุมาจายันตุเทวาเจ้าราชาวิรัสเมยักขคันดาพานาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาจารังสาททวุเมสุนันตุธรรมะสาวาณาการุอัตยัมพะพันตาธรรมะสาวาณาการุอัตยัมพะพันตาธรรมะสาวาณาการุ อะยมภะพันตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกจามิธัมมังสรณังกจามิสังฆังสรณังกจามิทุติยมปีพุทธังสรณังกจามิทุติยมปีธัมมังสรณังกจามิทุติยมปีสังฆังสรณังกจามิตติยมปีพุทธังสรณังกจามิ ตาติยัมปีธรรมังสารังกชามิตาติยัมปีสร้างคังสารังกชามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมปันโนสุขะโตโลกาวิทวนุตตาโลปุริสาตธรรมาซาลติสัตถา เทวมนุษย์นังพุทโธพระขวาติสาวาคาโตภระขวตาธมโมสันทิตโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอุปนัยโกปัจจารังเวทิตาโปวิญโยหิติสุปฏิปันโนภระขาวาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภระขาวาโตสาวกสังโคยายะปฏิปันโนภระขาวาโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภระขาวาโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะ ปุริสาป,ปุคลาเอสาภาควะโตสาวะอาริเนโยบาหิเนโยทกิเนโยอัญชลีกาลาเนโยอานุตตาลังพุนณะเขตังโรกสัสซาติภาหงสหะสามาพี่นิมีตาสาธุทานตังขีเมฆาลังอุทิตาโคลสาสเสนามาลังทานาที่ธรรมะวิธีนาจิตตวามุนินโตตันเตชะสาภาวะตุเตชะยามังคลรานิมาราติลิกะมะพิยุติสัปะลันติงโคลงปะนาละวะกะมะขะอันทายะคัง ขันติสุทันตาวิทีนาชิตวามุนินโทตันเตเจสาพาวตุเตเจยามังคารานนาลาคิลิงกเจาวาลังอาทิมันตะปูดังดาวกิจจักะมัสนีวาสุภารุนันตาเมตัะปูเสกาวิธีนาชิตวามุนินโตตันเตเจสาพาวตุเตเจยามังคารานิ อุกิตาคันทามติหัตสุทารุนันตังทาวันติโยชนป่าทังคูรีมาระวันตังอินทีพิสังขาตามโนจิตวะมุนยนโทตันเตชะสาภาวัตุเตชะยะมังคารานิกัตดาวะนากัรธมุทารังอีวากัมพีนียาจิตจายาทุกระ ว่าจานังชานากายามาเชสันเตนสมวาวิธีนาจิตตวามุนินโทตันเติจะสาภาวะตุเตเะยะมังคลานิสัจจังวิหายามติสัจจกะว,วาท่าเกดุวะท่าวิโรปิธามามาังอธิอันท่าภูดันปัญญาอธิปัจจาริโตจิตตวามุนินโทตันเติจสาภาวตุเตชะยะมังคลานินันทะ นันโทปะนันทพุทธะคังวิพุถังมหิติินปุณเตนะเทละพุทธะเคนะถ้ามาปยันโตอินดูปะเตตวิตินาจิตตวามุนินโตตันเตจัสาเพราว่าตุเตชยะมังฆาลานิทุขาหาทิฏฐิพุทธะเคนะสุตันทะหักถังปามังมวิสุติจุติมิติปะกาพิธานังญาณคเถีนะวิธินาทิตตวามุนินโตตันเตจัสาภาว่าตุเตชยะมังฆาลา นีเอตาปิพุทธชยมังคละอัตถาคาถาโยวาจโนที่นาทีเนสารเตมาตันตีหิตาวานาเนกาวิเวสานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอาทิฆ่าเหมยยานาโรสปานโนมหากาลุนิโกนาถุหิตายะสัปะปานินาบุรีตวาปัรลามีจารปาปโตสัมโพติโมตมังเอเดนะสัจจาวัจเชนะโหตุเจชยมังคะลังชยันโดโบติยามเลสกายานันนันทิวัฒโนเอวังตาวังมิิโยโหหิชยันจุ ชย่ามังคาเิอาปาราจิตาปารังเกสีสีปัทวีภูคาริอาภิอาภิสีเกสะพาพุทธานังอาคาปโตปโมทัตติสุนักันตังสุมังคาลังสุปปาตังสุงที่ตังสุปาโนสุมุหูตัวจะสุยิฐามพระรามาจาริสุปปาทคีนังกายะกรรมังวาจากรรมังปัทคีนังปัทคีนังมโนกรรมังปานิทิเตปัทคีนังปัทคีนันิกาตวานาลาพันเตติป ท่าคีเนผาวัาตสศพผ้มังกรลังระกันตสัพพะเทวาตาศพพะพุทธานุภาเวนะศพสุตีพระวันตุเตพราว่าตูัพผมังกรลังระกันตุสัพพระเทววาตาศพพระธรรมานุภาเวนะศาสุตีพระวันตูเตพราวัดตสัพผ้ามังกลังระกันตพพระเถววาดาศพพะสังฆานุภาเวนะศาสุตีพระวันตุเต ปุณตากามโมระเพปุณงังท่านาการโมระเพยท่านังอัฐิกายเยกายยะยายะเทว่านังปิยะดาวสุตตะวะอิติปิโสพระกวายามาราจานุทวิสุวรรณโมรานังสุขังอรหังสุขาโตนะโมพุทธายาชยาสนาคตาพุทธาจตตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพัง ลักสังเย,ยปิงวิสุนาลาสาภาวะดันหังกัลลาทายโยพุทธาอาัาตตปีสตินาย,ยากาสัพเพปฏิทิตฐานไมาหังมัตเตเกเดมุนีสาราสี่เจปฏิทิฏฐมัยหังพุตโตตัมโมทัเวโรจารเนสังโฆปฏิทิฏฐมัยหังอุเรสาภาคุณาการุหะทายเย,ยมีอนุรุโสสาลิปุตโตจารทักเกนิภรณดังลุปิติ ภกัสสามิงโมคารานโนจาวามะเกทากิเนีจาวานีไมหังอาสุงอานันทาราหุลากัสศโปจะมหาธนโมอปาสุวามะโสตะเกกิสันเตปิติภาคกสัมิงสุริโยวะปะพังกาโลนิสีโนสติสังปันโนสุปริตโอมโมนีปุงเข้าโวคุมาลากัสศโปเทโลมาหิสิจิตตวาราโปสูแมหังวาะเนีนิจังปฏิทาสีคุณากรโลปุณโนอังคุลิมาโลจัอุปาลีนันต์สีวลีเทราปัญจะอิเมจตานาลาติ ตีละกามามาเสสาสิทิมหาเถระวิชิตาจินาสาวกาเอตาสิทิมหาเถระจิตาวันโตชินโนละสาชาลันตาสิละเตชินะอังคามังคีสุสันติตาลาตาดังปุระโตอาสิตะขีเนเมตตาสุตตะการและัาขังปัจจโตอาสิวะเมอังคูริมาละกังขันธา โมระปารินตันจาอาภาณาพิยสุตกาอากาศีเจ้าท่านางอาศีเศสษาปากาลสันทิตาชินานาวาะละสันทุตตาสัตาปากาลลังกาตาวตาตะ ปีตาที่สันชาตาพาหิราชตุปัทวาอาสีสาวีนายนยันตุอนันตชินาเตจะสาวะสตโตเมจจิเจนะสัตาสัมพุทธาปัจเจริชินาปัชาลามัจจมาหิวิหารันดัวมาหตเตลีสัตาพาเลนตุมังสัเพเตมหาปุริสัสสปาอิเจวามนตรสุคุโตสุลโคชีนฉินานุภาเวนะชิตุปัทวโอธรรมานุภาเวนะฉิตาลีสังโคสังฆานุภาเวนะจิตันตารายสัตตมา ปาลิโตจารามิที่นาปัดเลติอสีวานาจัปพาลานางปันทิตานัตตาสีวานาปูชาจาปูชนียานางเอตามังคารมุตตา mangpati l u เตสาวาสุจัปูเพจากาตะมุนยตาอัตตาสัมมาปาณิทิจัเอตามังคารมุตตา m a n g p h a h สันจันจะสิปัญจะวิเนโยจะสมุสิกีโตสุภาสิตาจะ